ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมโยบบทที่สี่สิบสอง โยบจึงทูลตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้ แผนการของพระองค์ไม่มีอะไรขวางได้ พระองค์ตรัสถามว่าใครหนอที่บดบังคำปรึกษาของเราไว้โดยปราศจากความรู้ แน่ทีเดียว ข้าพระองค์พูดสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ สิ่งที่อัศจรรย์เกินความรู้ของข้าพระองค์ พระองค์ตรัสว่า ฟังเถิดเราจะพูด เราจะถาม แล้วเจ้าจงตอบ หูของข้าพระองค์เคยได้ยินถึงเรื่องของพระองค์มาก่อน แต่บัดนี้ตาของข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์แล้ว ฉะนั้นข้าพระองค์จึงเกลียดชังตัวเอง และสำนึกผิดในกองธุลีและขี้เถ้า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยบจบแล้ว พระองค์ก็ตรัสกับเอลิฟัสชาวเทมานว่า เราโกรธเจ้ากับเพื่อนอีกสองคนของเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้องเหมือนดั่งโยบผู้รับใช้ของเรา บัดนี้ จงนำวัวผู้เจ็ดตัวและแกะผู้เจ็ดตัวไปหาโยบผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องเผาบูชาสำหรับพวกเจ้าเอง แล้วโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเผื่อเจ้า เราจะรับคำอธิษฐานของโยบ และไม่ลงมือกับเจ้าตามความโง่เขลาของเจ้า เจ้าไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้องเหมือนโยบผู้รับใช้ของเรา ฉะนั้นเอลิฟัสชาวเทมาน บิลดัดชาวชูอา และโสฟาชาวนาอามาจึงทำตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับคำอธิษฐานของโยบ หลังจากที่โยบอธิษฐานเผื่อเพื่อนๆแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และประทานสิ่งต่างๆให้เขามากกว่าเดิมเป็นสองเท่า แล้วพี่น้องชายหญิงและทุกคนที่รู้จักกันมาก่อนพากันมาร่วมเลี้ยงฉลองในบ้านของโยบ ปลอบใจเขาเกี่ยวกับความทุกข์ลำเค็ญต่างๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำมาถึงโยบ แต่ละคนนำเงินหนึ่งแผ่นและแหวนทองคำหนึ่งวงมามอบให้เขา องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอวยพรโยบในบั้นปลายของชีวิตมากยิ่งกว่าตอนต้น บัดนี้เขามีแกะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว อูฐ หกพัน ตัว วัวผู้ หนึ่งพัน คู่ และลา หนึ่งพัน ตัว เขายังมีบุตรชายเจ็ดคน บุตรสาวสามคนด้วย บุตรสาวคนแรกของเขาชื่อเยมีมา คนที่สองชื่อเคซิยา คนที่สามชื่อเคเรนฮับปุก ตลอดทั่วแดนนั้นไม่มีหญิงสาวคนใดงามเท่าบรรดาบุตรสาวของโยบ เขาได้จัดแบ่งมรดกให้แก่พวกนางเหมือนที่ให้กับบุตรชาย หลังจากนั้น โยบมีอายุยืนยาวต่อไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบปี มีชีวิตอยู่เห็นหลานเหลนถึงสี่รุ่น แล้วในที่สุดเขาก็สิ้นชีวิต เป็นคนชรามากทีเดียว
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโยบบทที่ สี่สิบสอง นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับพี่น้องอย่างไร นะครับ พี่น้องครับเมื่ออ่านพระธรรมโยบบทที่ สี่สิบสอง จบ ผมก็ได้ข้อคิดที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องครับ พี่น้องไม่ว่าชีวิตในคริสเตียนของเราจะเผชิญกับเรื่องที่เลวร้ายใดๆมาในอดีต และกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ตาม ขอให้เรารักษาความเชื่อไว้ และจบชีวิต บนโลกนี้อย่างสวยงาม เหมือนกับชีวิตของโยบที่จบลงอย่างสวยงาม เขาได้พระพรเป็นสองเท่า เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสูญเสียไป กลับมาเพิ่มขึ้นอีก เมื่อเราอ่านบทสุดท้ายของโยบ เราทุกคนก็ปรารถนาที่จะเป็นเหมือนโยบ และเราทุกคนสามารถจะเป็นเหมือนกับโยบได้ จบสวยเหมือนกับโยบได้ ถ้าเรามีลักษณะชีวิตที่สวยงามเหมือนกับโยบ โยบจบสวย เพราะโยบมีลักษณะชีวิตที่สวยงาม คือโยบเป็นคนดีพร้อม เป็นคนเที่ยงธรรม เป็นคนยำเกรงพระเจ้า และหันเสียจากความชั่วร้าย นั่นคือ ลักษณะชีวิตของโยบซึ่งทำให้โยบได้จบสวยในการเดินกับพระเจ้าไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องร้ายใดๆมาก็ตามพี่น้องครับไม่เคยมีมนุษย์คนใดในโลกนี้ ที่เคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายเหมือนกับโยบมาก่อนเลย จำได้ไหมครับเขาสูญเสียทรัพย์สิ่งของทั้งหมดที่เขามีอยู่นะครับถูกโจรมาปล้นเอาไปหมด ฝูงแพะฝูงแกะทุกอย่าง เขาสูญเสีย ลูกทุกคนหมดเลยเนื่องจากว่าเป็นไงครับมีพายุพัดมาเรือนพังทลายลง ทับลูกทั้งสิบคนของเขาตายหมด ภายในคราวเดียว ยังไม่จบครับสุขภาพของเขาเขาเป็นฝีร้ายตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงกระหม่อมไม่สามารถจะใส่เสื้อผ้าได้ ต้องไปนอน นั่งอยู่บนขี้เถ้าและเอา เศษหม้อแตกขูดตัวเพราะความคัน และภรรยาของเขาที่ควรจะเป็นคนที่ ควรจะให้กำลังใจเขากับสาปแช่งเขาและให้เขาสาปแช่งพระเจ้า นี่ก็คือ สิ่งที่โยบเผชิญมา ทั้งหมดนะครับไม่เคยมีใครมนุษย์คนไหนในโลกนี้เคยเจอหนักแบบโยบมาก่อนแต่พี่น้องโยบยังสามารถรักษาใจของเขาไว้ได้ มารซาตานเอาทุกอย่างไปจากโยบได้แต่ไม่สามารถเอาความจงรักภักดีของพระเจ้าไปจาก โยบได้ อาเมนไหมครับ ผู้อาวุโส ในในคริสเตียนผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองไทยคนหนึ่งเมื่อท่านเป็น มะเร็งในระยะสุดท้ายผู้รับใช้พระเจ้า ที่ไปเยี่ยมเยียนท่าน ก็ได้ถามท่านว่า ตอนนี้ ความเชื่อของอาจารย์เป็นยังไงครับ คำตอบของท่านก็คือ ตอนนี้ มันไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่มันขึ้นอยู่กับความจงรักภักดีที่เราต้องมีต่อพระเจ้า ความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระเจ้าทำให้เราสามารถ จะ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราจะเลวร้ายเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับโยบแต่โยบไม่ปฏิเสธพระเจ้าโยบไม่ทิ้งพระเจ้าเหมือนท่านผู้อาวุโสท่านนี้ ซึ่งบอกบอกว่าสิ่งสำคัญณเวลาที่เราเผชิญวิกฤตการณ์ต่างๆที่ร้ายแรงในชีวิตไม่ใช่ความเชื่อ แต่สำคัญกว่าความเชื่อก็คือความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระเจ้าอาเมนไหมครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามกับชีวิตของเราขอให้เรายังคงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดภักดีต่อพระองค์ พี่น้องครับเมื่อเรานำปัญหาและความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามาเปรียบเทียบกับปัญหาของโยบ สิ่งนี้ควรจะทำให้เราเป็นไงครับมีกำลังใจมากขึ้น ปัญหาของเรานั้นเมื่อเปรียบเทียบกับปัญหาของโยบแล้วเล็กนิดเดียว ถ้าโยบเจอมันหนักขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ยังผ่านไปได้ เราก็ควรจะผ่านปัญหาได้เช่นเดียวกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ไม่ควรจะทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้าแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นควรจะทำให้เราเป็นไงครับใกล้ชิดกับพระเจ้า ยิ่งมีปัญหายิ่งเข้าใกล้พระเจ้าไม่ใช่ยิ่งมีปัญหายิ่งหนีห่างจากทางของพระเจ้าถ้าทำอย่างนั้นปัญหานอกจากจะไม่คลี่คลายแล้วปัญหาอาจจะยังเพิ่มขึ้น ดังนั้นเมื่อพี่น้องเจอปัญหาจงเข้ามาหาพระเจ้าจงเข้ามาใกล้พระเจ้าอย่าวิ่งหนีจากทางของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตามเปาโลได้เปรียบเทียบให้เราฟังว่า เมื่อเอา ปัญหาเอาความทุกข์ยากลำบากที่เรากำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้ ในชีวิตบนโลกนี้ไปเปรียบเทียบกับ รางวัลสิ่งที่เราจะได้รับจากพระเจ้าในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่นั้นเทียบกันไม่ติด เปาโล ใช้คำว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆชั่วคราวในโลกนี้ทั้งๆที่เปาโลก็ไม่ได้เจอปัญหาที่เล็กน้อยเขาถูกเป็นครับถูกตีสามสิบเก้าทีหลายครั้งเขาถูกหินขว้างนะครับจนตายเขาต้องเรือแตกลอยคออยู่ในทะเลเป็นเวลาหลายวันเขาเจออะไรต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่เขาเจอมาทั้งหมด เขาบอกว่าเป็นสิ่งเล็กน้อย ชั่วคราวเมื่อเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีรางวัลยิ่งใหญ่ ถาวรที่จะได้รับหลังจาก จบชีวิตบนโลกนี้และไปอยู่บนสวรรค์และโลกใหม่ในขั้นสุดท้ายอันนี้คือมุมมองที่ถูกต้องที่ทำให้เปาโลสามารถจะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะเขาเอาปัญหานั้นมาเปรียบเทียบกับพระพรที่เขาจะได้รับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเล็กน้อยมากเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับพระพรอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเขาเชื่อฟังและรับใช้พระเจ้าก็ขอให้เรามีมุมมองแบบที่เปาโลมีถ้าเรามีมุมมองแบบนั้นเราเจอปัญหาเราก็จะมองปัญหาว่าปัญหาไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่ปัญหาเป็นอุปกรณ์คือทำให้ความเชื่อของเราหนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นและจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับรางวัลและศักดิ์ศรีนิรันดร์กับพระเจ้าในวันหนึ่งข้างหน้าในอนาคต สง่าราศีของพระเจ้าที่เราจะได้รับนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าปัญหาเล็กน้อยที่ยังเผชิญอยู่นี่เป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องคริสเตียน หลายคนหลายร้อยหลายพันคนในอดีตสามารถจะเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงการทำร้ายกระทั่งถึงชีวิตถูกโยนให้สัตว์กินในสนามกีฬาโคลอสเซียม โดมตายโดยไม่ยอมปฏิเสธพระเยซูคริสต์เพราะว่าเขารู้ว่า สิ่งนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นแม้จะอันตรายถึงชีวิตแต่เมื่อเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์รางวัลที่เขาจะได้รับจากพระเจ้าในวันสุดท้ายมันเทียบกันไม่ติดมันยิ่งใหญ่กว่ากันมากก็อยากจะหนุนใจพี่น้องไม่มีการทดลองใดเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากที่เคยเกิดขึ้นกับคนอื่นพระเจ้าจะทรงโปรดให้ท่านมีทางหลีกเลี่ยง เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้อาเมนไหมครับอย่าลืมนะครับมีปัญหาอะไร ปัญหาของท่านที่เกิดขึ้นนั้น เล็กกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับโยบปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นน้อยกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเปาโลทั้งโยบทั้งเปาโลทุกคนเป็นแบบอย่างให้กับเราว่าให้เรา ไม่ถอดใจ วันหนึ่งเราจะ เดินไปถึงวันสุดท้ายถึงเส้นชัยและจะได้รับรางวัล จากพระเจ้าอาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นสิ่งชั่วคราวเมื่อเปรียบเทียบกับรางวัลและศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่เราจะได้รับกับพระเจ้าถ้าเราเดินกับพระองค์ไปจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตของเราบนโลกนี้ขอพระเจ้าให้ชีวิตของโยบได้หนุนจิตชูใจเราก็เจอหลายสิ่งหลายอย่างมากมายแต่เขายังคงยึดถือพระเจ้าไว้แน่นเมื่อเราเจอปัญหาเจอการทดลองบางครั้งไม่ใช่เรื่องความเชื่อแต่บางครั้งเป็นเรื่องของความจงรักภักดีที่เราจะต้องมีกับพระเจ้าและเดินกับพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าขออวยพรพี่น้องที่กำลังเจอปัญหาต่างๆเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาการต่อต้านหรือปัญหาต่างๆก็ตามให้เขารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากพระเจ้าจะ พาเขาให้ผ่านสถานการณ์นั้นไปได้และขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเมื่อเรามีสิทธิอำนาจในเรื่องใดเมื่อเราสั่ง สิ่งนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับให้พี่น้องเอามือวางตรงจุดที่พี่น้องเจ็บป่วยหรือถ้าพี่น้องสบายดีแต่มีคนที่ท่านรู้จักเจ็บป่วยขอให้ท่านนึกถึงคนคนนั้นและร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อให้เขาหายอาเมนไหมครับพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในโลกนี้บัดนี้เราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้จงออกไปจากร่างกายนี้ โรคโควิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกโรคเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์โรคชาตามมือตามเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้น ในบริเวณต่างๆของร่างกายมะเร็งที่เกิดขึ้นที่ตับมะเร็งที่เกิดขึ้นที่ท่อในถุงน้ำดีในตับในนามพระเยซูคริสต์เจ้าของพี่น้องของเราบางคนจงออกไปเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอัมพฤกษ์อัมพาตของพี่น้องบางคนจงหายจงกลับคืนสู่ภาวะเดิมร่างกายซีกที่ไม่มีกำลังจงมีกำลังขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆทุกโรคที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ อย่าลืมนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านจะมี คิว อาร์ Code นะครับเมื่อสแกนก็หรือถ่ายรูปก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายร่างกายของเราหลายเมนูด้วยกันเช่นเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้เมนูคำเทศนาของผมหลายร้อยคำเทศนาอยู่ในนั้นเมนูสิบแปดบทเหมาะสำหรับส่งให้ผู้เชื่อใหม่เพื่อผู้เชื่อใหม่ได้ฟังแล้วเขาจะเติบโตกับพระเจ้าเมนูพระเจ้ามีจริงไหมเหมาะสำหรับผู้สนใจส่งไปให้กับคนที่เราอยากจะประกาศข่าวประเสริฐเมนูคำพยานชีวิตเหมาะทั้งสองคนทั้งเหมาะสำหรับผู้เชื่อใหม่และผู้ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าผู้สนใจและ คริสเตียน เป็นพี่น้องคริสเตียนอยู่แล้วก็จะหนุนใจเราว่าเมื่อเรามีปัญหาในเรื่องใดพระเจ้าช่วยพี่น้องคนอื่นได้อย่างไรพระเจ้าก็จะช่วยเราได้เช่นกัน มีคำพยานอยู่หลายร้อยคำพยานชีวิต พี่น้องสามารถจะส่งไปหนุนจิตชูใจได้ อย่าลืมนะครับส่งมานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่เราคิดว่ามีประโยชน์เขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์มาก่อนเลยนะครับหรืออาจจะอยู่ในที่ที่มีโบสถ์แต่ว่าตัวเขาเองไปโบสถ์ไม่ได้เนื่องจากปัญหาในเรื่องสุขภาพหรือปัญหาอื่นใดก็ตามเรื่องการงานก็ส่งมานาจารย์ใหญ่ไปให้ส่งแชร์ลิงก์ไปให้ให้เขากดติดตามเพื่อทุกเก้าโมงเช้าของทุกวันก็จะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจะได้มีกำลังใจร่วมกันนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์